ณ แดนดินถิ่นวีรชน คนแสวงหา ด้วยศรัทธา กล้าแก่งที่เรือ เรื่อง อนุสาวรีย์ปู่โชติแท่น อินเมือง ได้สืบเนื่องประวัติศาสตร์ ของชาติ ไทย
มาถึงถิ่นวีรชนคนแสวงหา
สีบัวทองเลิศล่ามาแต่ไกล
ณอนุสาวรีย์ ปู่โชติแท่นอินเมือง เรื่องรือไก่ จารึกไว้ ในแผ่นดิน
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ผมอาจารย์ก้องภควัฒน์คีตาครับ
ผมสัมพันธ์น้ำทองครับ
ครับ
เช่นเดียวกันครับและต่อต้องอินไทย3คนในวันนี้ก็เป็นการเข้าสู่นอกพื้นที่นะครับวันนี้เรามาอยู่ณสถานที่
ครับ ใช่ครับครับ
ถิ่นวีรชนคนแสวงหานั่นก็คือดินแดนแห่งประวัติศาสตร์อีกหนึ่งสถานที่ครับของจังหวัดอ่างทอง
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
จังหวัดอ่างทองของเรามีหลายสถานที่ที่เป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์
ครับ
และ ผู้นำผู้กล้าคนที่จังหวัดอ่างทองนี่ไม่ใช่น้อยนะครับท่านเจ้ากล้องฮะ
ใช่ครับผม
เยอะมากครับเยอะมาก
เยอะ
ครับ
แล้วถิ่นวีรชนคนแสวงหา
ครับ
4ผู้นำที่ไปร่วมรบกับ สมัยค่ายบางระจัน
ครับ
ที่
และที่นี่
ครับ
ก็คือ อนุสรณ์สถานวีรชนคนสีบัวทอง
ใช่ครับ ใช่เลยครับใช่ครับ
ครับผม ก็มีปู่โชติ
ครับ
นะครับปู่แท่นปู่อินปู่เมือง
ครับ
ทั้ง4ผู้กล้านี้นะครับที่ ร่วมเข้ารบใน11ผู้นำ
ครับ
นะครับท่านเป็น อีก4คนที่อยู่ใน11ผู้นำที่ ร่วมกันรบนะครับ
ใช่ครับ
เพราะในช่วงนั้นเนี่ยท่านอาจารย์ก้องฮะ
ครับ
เรื่องของ ค่ายบางระจัน
ครับ
ในยุคของค่ายบางระจันเนี่ยเพราะว่าบริเวณแถวนี้นะสถานที่แห่งนี้คือบ้านสีบัวทอง
ครับ ใช่ครับ ครับ
เขาเรียกว่าทุ่งสีบัวทองนะ
ถูกต้องเลยครับพี่สัมพันธ์
ซึ่งเป็นดินแดนที่รวบรวมกำลังพลนะครับมีการ
ครับ
รบทัพจับศึกกันเนี่ย
ครับ
โดยทั้ง4ผู้กล้าเนี่ย
ใช่ครับ
ก็จะมีเรื่องราวกันละครับท่านกล้องฮะ
ใช่ครับถูกต้องเลยครับพี่สัมพันธ์
ที่ไปช่วยลุยที่ค่ายบรจันทร์
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
นะ เดี๋ยวเราจะมาบอกท่านผู้ชมกัน คร่าวๆทั้งท่านผู้ชมที่รู้
อืม
ครับ
และไม่รู้
ต้องครับ ครับ
นะฮะ ครับ
ครับ
สี่ผู้นำนี้ก็คือนะครับมี
ครับ
ปู่โชติปู่แท่นปู่อินปู่เมือง
ถูกต้องครับ
องค์ไหนบ้างครับท่านไหนบ้างอาจารย์ก้อง
ครับปู่ท่านนะครับนู่นเลยครับข้างบนเลยนะครับปู่โชตินี่รองมาปู่โชติและปู่เมืองปู่อินครับ
ครับ ปู่เมืองปู่อิน
ครับผม
อ๋อปู่โชติ
ปู่โชติท่านแรกนะครับอยู่ด้านหลังนะฮะ
ด้านหลัง
อ่าฮะ
ด้านหลัง
ผมเนี่ยนะครับปู่โชติใช่เลยผมจำดาบท่านได้
ครับ
นั่น
แล้วก็ปู่แท่น
ครับ
ใช่จำท่านได้ปู่เมืองได้ปู่อินใช่เลยครับ
นี่เลยครับ
ครับ
และนี่ก็คือ วีรชน คนสีบัวทองของเรา
ใช่ครับ
ที่ กล้ารบกับพม่าและไม่ใช่เรื่องความกล้าอย่างเดียวนะครับบ่งบอกถึงความกล้าและบ่งบอกถึงเป็นสี่ท่านด้วยกันที่มีจิตใจเกี่ยวกับในเรื่องของการรักชาติรักแผ่นดินเนี่ยครับ
ครับ ถูกต้องครับ ใช่ ใช่ ครับผม
การปกป้องผืนแผ่นดินไทยให้เราอยู่ได้ทุกวันนี้
ครับ
ครับ
นะครับก็มีหลายเรื่องราวมากมาย
ใช่
ครับ
ใช่
นะฮะโดยเฉพาะที่สำคัญก็คือ
อืม
พระอาจารย์ธรรมโชติที่มีความต่อเนื่องกัน
ถูกต้อง ใช่
ซึ่งเดิมทีพระอาจารย์ธรรมโชติเนี่ยท่านอยู่ที่ แขวงสุพรรณเมืองสุพรรณเนาะ
ไม่ครับอยู่เดิมบางครับเดิม
อยู่เดิมบางนางบวช
ใช่ไหมฮะเดิมบางนางบวช
บางใช่
เดิมบางนางบวชครับ
ที่เดิมบางนางบวชแล้ว
ใช่
ประวัตินั้นบอกว่ามีการได้กลับนิมนต์พระคือ
ใช่
ปู่
นิมนต์มาที่นี่เหรอ
เมือง
ปู่เมืองเป็นคนไปนิมนต์
คนที่นี่แหละ
ใช่
ปู่เมืองไปนิมนต์มา
ใช่ใช่
ไปนิมนต์มา
ใช่
โอ้
นะครับ
ใช่ใช่
นะเดี๋ยวเรา
ครับ
นั่งคุยกันดีกว่า
นะดีครับ
โอเคครับผม
นะ
ยืนจะเมื่อย
ยืนจะเมื่อยนะฮะ ครับและนี่ก็คืออาจารย์ก้อง
ครับ
อาจารย์ก้องเนี่ยก็คือเคยได้รับบทในการแสดงเกี่ยวกับ
ครับ
ประวัติศาสตร์
ครับ
ละครย้อนยุคเกี่ยวกับค่ายบางระจันเกี่ยวกับ
ครับ
สมัยโบราณที่มี
ครับ
การสู้รบตบมือกัน
ครับ
นะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะคุยกันคร่าวๆ เกี่ยวกับ นาย
ครับ
โชติก่อน
ในโชติ
เริ่มตั้งแต่ ปู่โชติหรือนายโชติเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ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 
ก็อีกท่านหนึ่งในสี่ท่าน
อืม
ครับ
ที่อนุสาวรีย์แห่งนี้
อ่า
อาจารย์ก้องคร่าวๆตั้งแต่ ค่ายบางระจันคร่าวๆมายันทำไมถึง
อ๋อคืออย่างนี้ครับ
ครับ
ในช่วงเวลานั้นเนี่ย
ครับ
หลังจากที่พระเจ้าอลองพญาเนี่ยปืนแตกแล้ว ยกทัพกลับไปแล้ว
อืม
นะครับ อีกไม่กี่ปีผ่านมาเนี่ยประมาณช่วงปี
ครับ
2307 เนี่ย นะครับมังละพระเจ้ามังละนะครับก็เป็นลูกชายของพระเจ้าอลองพญานะครับ
ครับ
กลับมาตีกรุงศรีอยุธยาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
เพื่อที่ต้องการที่จะแก้แค้นให้กับพระเจ้าอลองพญานั่นเองนะครับโดยยกมาสองทางทางเหนือนี่ก็เนเมียวสีหบดีคุมทัพมาส่วนมังมหานอทานี่เข้าทางทวายนะครับตีเข้าทางทวายตีเข้าทางตะนาวศรี ครับพอ ทาง มังระนะครับพระเจ้ามังระสั่งให้มังมหานอทาไปตีตรงเมืองทวายตะนาวศรีเพื่อที่จะเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยานะครับส่วนในเมืองก็ตั้งครับตีมาเรื่อยๆครับตีมาทางเหนือเรื่อยๆเลยนะครับไล่มาเรื่อยๆตั้งแต่สุโขทัยลงมาเลยนะครับเข้ามาทางนู่นนะทางด่านทางจังหวัดตากนะครับ
ครับ ครับ
นั่นก็เป็นเรื่องคร่าวๆครับจนกระทั่ง ได้ในเมียวเนี่ยส่งไอ้ แต่งเป็นกองโจรนะครับให้ทหารแต่งเป็นกองโจรมา ขโมยเสบียงหรือมาปล้นเสบียง
ที่ไหนที่ค่าย
ใช่ครับที่สีบัวทองเนี่ยครับ
ที่สีบัวทองเราเนี่ยนะ
วัดศรีบัวทอง
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
นะครับมาปล้นมา ทำร้ายชาวบ้านนะครับก็เป็นเรื่องที่โหดร้ายมากในยุคนั้นนะครับ
ครับ
ชาวบ้านก็ทนไม่ไหวนะครับ
ครับ
ก็โดยการรวบรวมนะครับของปู่ทั้งสี่นะครับก็มีปู่แท่นเป็นหัวหน้า
ครับ ครับ
นะครับปู่ท่านปู่เมืองปู่อินปู่โชติ
เมือง
ครับ
นะครับนี่แหละครับก็ได้นำชาวบ้านอพยพ ไปที่บ้านอาจารย์เพราะได้ข่าวว่าที่บ้านอาจารย์นี้มีสมรภูมิที่ดีมีทำเลที่ดี
ครับ ครับ
นะครับประมาณนั้นก็เลยนำชาวบ้านทั้งหมดนี่ ไปตั้งรับอยู่ที่ค่ายบ้านอาจารย์ครับ
ก็ เป็นผู้นำ กำลังพลไปรวมที่ค่ายบางระจัน
ใช่ไปรวมใช่ครับ
รวบรวมกำลังพลไปนู่นละ
ใช่เพราะอยู่ที่นี่ก็ถูกปล้นสะดมนะครับ
ครับ ครับ
ต้านไม่ไหวละ
ต้านไม่ไหวก็มีแต่ชาวบ้านไม่มีนักรบอ่ะเนาะ
เยอะ ใช่ครับถูกต้องเลยครับจนกระทั่งไปถึงที่บาราจารย์เสร็จปุ๊บในเมืองก็ต้องไปนิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติที่เดิมบางนั่นเองนะครับวัดเขาเดิมบางใช่ไหมครับ
เออ ใช่ ครับ อ๋อ คือในเมืองเป็นคนไปนิมนต์มา
ใช่ครับใช่ใช่นะครับ
อ๋อแล้วตอนนั้นนะฮะ
ครับ
ทั้งสี่ท่านนี่เขาเป็นทหารไหม
เขาไม่ใช่ทหารนะ
เป็นชาวบ้านธรรมดา
เป็นชาวบ้านธรรมดา
อ๋อแล้วแก
นะครับที่รักชาตินะครับที่รักชาติ
อ๋อ
ดาบที่เขาได้มาเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่ดาบที่เขาเอามาเองเป็นดาบจากพวกพม่า
อ๋อก็คือเราต่อสู้ปุ๊บเราก็ไม่มีดาบเนี่ยเราก็ไม่มี แรง
เรามีแต่เคียว
ที่จะตีดาบ
กับดาบดายาครับอย่างที่ปู่โชติถือนะครับผมจำดาบ
ตีดาบ อุปกรณ์การเกษตร
อาวุธที่เอาอาจารย์ก้องอาวุธที่เขา
ปู่โชติถืออยู่
ใช้กันในยุคศึกสงครามค่ายบางจันรุ่นนั้นน่ะนอกจากดาบแล้วอย่างอื่นมีไหมครับ
อย่างอื่นมันก็เป็น ของพม่าก็ส่วนใหญ่นะครับพวกปืนอะไรพวกนี้และ
อืม
ได้ข่าวว่าช่วงที่ขุนสันมารวมด้วยนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันสันบุรีก็รับมือพม่าไม่ไหว ก็เลยต้องมารวมกันตรงนั้น
อืมอืม ครับ
ครับคือที่ค่ายบ้านระจัน เพราะว่าขุนสันนี่เป็นนักแม่นปืนมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพรรคพวกเขาก็คงมีนักแม่นปืนติดตามกันมานั่นแหละ
อ๋อ ครับ ครับเอ้าแล้วประวัติคร่าวๆของแต่ละท่านเนี่ย
ครับ
ก็
โดยเฉพาะที่นี่ก็มีสี่ปู่นะครับ
อ่าฮะ
ที่มาจากสีบัวทองก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตากับชาวจังหวัดอ่างทองนะครับ
ใช่ครับคนอ่างทองต้องมา
เพราะว่าสี่ ใช่เพราะว่า
กราบไหว้
มาสักการะนะครับมาบวงสรวงกันครับเพราะว่านี่คือ
ครับ
วีรชนแห่งบ้านสีบัวทองครับ
แล้วก็จะมีงานปีทุกๆปีนะฮะ
ใช่
ครับ
ในการ ให้เป็นการน้อมรำลึกถิ่นวีรชนคนแสวงหาเพราะว่าณสถานที่แห่งนี้บ้านสีบัวทองเนี่ยถือว่าเป็นจุดหลัก
ครับ ครับ อืม
แล้วก็เป็น เรื่องราวของประวัติศาสตร์ดั้งเดิม
ครับ
นะครับที่มีมาในการ
ครับ
สมัย ยุคนั้นจะเป็นในยุคของ กรุงศรีอยุธยา
ก็เป็นยุคที่เราเคยได้ผ่านกันมานะครับเกี่ยวกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยานั่นคือ ปลายกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับการที่กรุงศรีแตกครั้งที่สองนะครับที่สำคัญนะครับ
อืม
ครับก็ครับผม
ก็แสดงว่าสี่ท่านนี้เขาก็ไปรวมเป็นขุนพล ในค่ายบาลจันในค่ายบาลจันมี11
ใช่ครับ 11ปู่ด้วยกัน
11ปู่
นะครับนี่ไปแล้วที่4นะครับ
11ปู่
ยังขาดอีกนะครับยังขาดก็ปู่
อืม
ดอกไม้ปู่ทองแก้วนะครับท่านก็เป็นคน
อ่า
นะครับ
วิเศษ
ครับก็ไปหากินที่วิเศษจริงๆท่านเป็นคนที่เนี่ยแถวบ้านพลับ นะครับ
บ้านพระโพธิ์ทองเหรอ
บ้านพลับนี่ฮะตรงเลยบ้านอาจารย์มาหน่อยนะครับคนบ้านพลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านกลับ
อ๋อคน
บ้านกลับ
บ้านกลับ
บ้านกลับไม่ใช่บ้าน
ที่แสวงหาเหมือนกัน
ครับครับบ้านกลับ
อืม
จะมีอยู่อีกท่านหนึ่งถ้าเราจะพูดกัน ประวัติโดยคร่าวๆเนี่ยของปู่แท่นนะครับ
อืม
ปู่แท่นเนี่ยที่ได้ รวบรวมกำลังพลถึง200คน
อืม
โอ้เหรอ
ถึง 200 รวบรวมได้ถึง200เลยนะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ไปช่วยที่ค่ายอ่ะนะ
ครับ
ไม่ใช่ครับรวมกันที่
โอ้โห
ที่ไหน
ค่าย200
อ๋อรวมกัน
แกเป็นคนที่วางแผนได้เก่งมากนะครับตาม
ครับ
อ๋ออ๋อ
ที่เขาเล่ามานะครับก็เป็นคนวางแผนในการรบตลอดเลย
อ๋อ ครับ
การตั้ง รับนะฮะตั้งรับมือ
ตั้งรับอ๋อ
มีการลวงด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ก้องฮะ
การลวงนี่คือเกิดจากการที่ว่าพม่ามาปล้นสะดมจนเขาทนไม่ไหวกัน
ลวงแผนลวงพม่า
นะครับเขาก็รวมกันนะลวงพม่าไปฆ่า เบื้องต้นนี่ตอนแรก20คนมั้ง
อ๋อ ก็คือก็ช่วยข้าไปเรื่อยๆตัดทอนกำลังพม่าไป
ประมาณนั้นแหละ ใช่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 
ประมาณนั้น
จนฆ่าไม่อยู่ต้องไปที่ค่ายบางระจัน
ก็มันพม่าเยอะเหลือเกิน
โอ้เยอะครับแล้วอย่างที่พี่สัมพันธ์พูดถึง200คนเนี่ย นู่นครับอยู่ที่บ้านอาจารย์กันคราวนี้คนต่างคนต่างมากันแล้วใช่ไหมครับ
อ่า
สีบัวทองมากันแล้ว
อ่าฮะ
สันบุรีมากันแล้วนะครับแล้วช่วงนั้นปู่จันทร์หนุดเขี้ยวเนี่ย
ครับ
ท่านก็อยู่ในป่านะครับ มีคนไปพบท่านนะครับ
ครับ
ไปพบท่านแล้วก็ชวนท่านมาที่นี่
ครับ
นะครับโดยที่ว่า พระอาจารย์ธรรมโชตินะครับท่านได้บอกกล่าวทาง ท่านเมืองนะครับปู่โชติให้ไปตามในจันทร์หนุดเขี้ยวมา
อ๋อเหมือนแบบรวมตัวกัน
ครับ ตามในจันทร์หนุดเขี้ยวมา
อืม
แต่ยุทธวิธีในการที่ โอบล้อม ในการลวงตีกับพม่าเนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็นปีกซ้ายขวาได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อนั่นเป็นการตั้ง
ช่วงนั้น
เรียกว่าอะไรการบุกนะครับคือมีทั้งปีกซ้ายปีกขวาคือตั้งแบบคือเป็นความคิดของปู่แท่นนั่นแหละ
ครับ ครับ
นะครับปู่แท่น
อืม
200นะครับคราวนี้การรบแต่ละครั้งเนี่ย ตามที่เขาเล่ามานะครับก็รบกันเยอะมากรบกันหนึ่งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม เราชนะตลอด เราชนะตลอด
เรามาโดนแตกนี่ครั้งที่4เหรอ
แต่คือย่อยยับใช่ไหมย่อยยับก็นั่นแหละครับครั้งที่8
ครับ ครั้งที่8
8 ครั้ง8 หนใช่ไหมฮะ
ไม่มันรบกัน7 ครั้ง7 คาครั้งที่7
ครั้งที่7
ครั้งที่7ครับ ครั้งที่7
รบกัน7 ครั้ง
ครับ
ในยุคนั้น
ครับ
แล้วที่นี่ใครเป็นคนสร้างครับคุณสุพันธ์อาจารย์ก้องพอรู้ไหม
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆ
หรือเป็นชาวบ้านที่นี่ร่วมกันสร้าง
บริเวณจุดนี้นะครับก็จะมีชาวบ้าน นะครับ
ชาวบ้านนี่ร่วมกันสร้าง
ร่วมกันสร้างแล้วก็มีหน่วยงานราชการนะครับ
อ๋อ
ได้เล็งเห็นคุณค่าในจุดนี้ก็เลย สร้าง ให้เกิดความเป็น
เป็นอนุสรณ์สถานขึ้นมา
อนุสรณ์สถาน
เพื่อระลึกถึงเพื่อให้คนชาวบ้านแถวนี้ระลึกถึงแล้วก็ชาวบ้าน ประชาชนจังหวัดอ่างทองก็เห็นเคารพนับถือ
โดยท่านพ่อเมืองนะฮะจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็มาณสถานที่แห่งนี้ทุกปีในช่วงเวลาของการบวงสรวงถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนท่านผู้ว่าที่มาเป็นที่เป็นพ่อเมืองเมืองอ่างทองเรานี่นะครับก็จะมีการ
ผมเคยมาปีหนึ่ง ครับ
ทุกๆคนทุกๆท่านทุกปีก็จะมาที่นี่โดยตลอด
ครับ ก็อีกเป็นอีกหนึ่งจุดหนึ่งสถานที่ของจังหวัดอ่างทอง
ครับ
ที่คนทั่วไปก็น่ามากราบไหว้อยู่เพราะว่าระยะไม่ห่างจากค่ายบางระจันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ไม่ไกลเท่าไหร่
นะไม่ไกลเท่าไหร่
ไม่กิโลเองก็น่าจะ ไม่ถึง10 โลครับถ้า
น่าจะประมาณสัก5-6 โลประมาณนี้มั้ง
ถึงไหม ครับ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าท่านที่จะมาจากถ้าจับจุดทางเมืองอ่างทองนะฮะถ้าเมืองอ่างทองก็น่าจะประมาณ36 กิโลนะครับจับจุดจากบริเวณนี้นะ36
ครับ
กิโล
ฮะ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบ วีรชน
ครับ
ผู้กล้า
ครับ
มาตามรอยได้ครับ
ครับ
นั่นก็คือ4วีรชน ที่นี่อยู่ที่อนุสรณ์สถานของสีบัวทองเรามากราบไหว้ได้
ถูกต้องครับ ครับ
และที่ทำให้เกิดแบบนี้ขึ้นมาเพื่อ เป็นการผมชอบอย่างนะชอบ วิสัยของคนที่ได้ทำอนุสาวรีย์ทุกท่านขอขอบคุณด้วยครับเพราะว่า ถิ่นดินแดนแห่งวีรชนคนแสวงหาเนี่ยจะต้องเป็นสถานที่ที่ ล่ำลือกันไปนานแล้วก็ชั่วลูกชั่วหลานครับ
ครับ
ครับ
ว่าวิธีคิดของความกล้าในการ รบทัพจับศึกต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นการปกป้องผืนแผ่นดินไทยให้ดำรงคงอยู่คู่ กับพี่น้องเราชาวไทย
ครับ
นี่แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ใช่ครับ แต่ผลสุดท้ายก็ปกป้องไม่ได้จน
เสียชีวิตในสนามรบ
เสียชีวิตชีพ ชีพวาย
แต่ท่านสู้
แต่ก็พยายามแล้ว
จนเลือดหยดสุดท้ายครับนี่คือ
ก็พยายามแล้ว
ครับ
แต่ปู่แท่นนี่ถือว่า ท่านไม่ได้ตายในสนามรบนะ
ครับ
ท่านตายในค่าย เพราะการรบครั้งที่4เนี่ย ท่านถูกปืนจากพม่ายิงเข้าที่เข่า
อ๋อ
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็บาดเจ็บสาหัสเลยแล้วก็ต้องพาเข้าค่ายที่สุดแต่
บาดเจ็บ
ภูมิใจ อย่างหนึ่งในวันนั้น ที่สามารถสังหารแม่ทัพสุรินทร์จอข้องได้
อืม
ถือว่าเราชนะครับ
อืมใช่ใช่
นี่แหละเป็นเรื่องราวที่
แม้จะรบแพ้แต่ก็ชนะใจคนไทยล่ะ
ใช่ ถูกต้อง
ครับผม
นะฮะ เราก็เชิดชู
ครับ
ในความ เข้มแข็ง
ความเข้มแข็งความกล้าหาญ
ถึงจะเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วเนาะหลายปีแล้วเนาะ
ครับ
หลายรุ่นหลายยุคหลายสมัย
หลายรุ่นแล้วเนาะ แต่ยังอยู่ในความทรงจำของพี่น้องเราชาวไทยยังอยู่ในมโนคิดของพี่น้องเราชาวไทยให้ตระหนักถึง รักชาติรักแผ่นดินครับ
ครับ ครับ
คนไทยต้องสามัคคีกัน
ชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์
ครับ
ครับ
ควรอนุรักษ์ไว้ควรเคารพ
ครับ
อย่าไปลบหลู่
อืมครับ
นะฮะ จ้ะก็วันนี้ก็คร่าว
ครับ
คร่าวๆ
ๆของ
ครับ ครับผม
วีรชนบ้านเราเองบ้านอ่างทองเรานี่แหละ
ครับผม
นั่นคือวีรชน
คน
ศรีบัว
สีบัวทอง
ครับอำเภอ
ครับ แสวงหา
จังหวัดอ่างทอง
ครับ
ครับผม
หรือเมื่อก่อนคือแหวงเมืองวิเศษชัยชาญ
วิใจชาญ
เอาละครับคุณสัมพันธ์ขอสักหนึ่งบทกลอน
ครับ
เป็นข้อคิดดีๆ
แผ่นดินนี้เป็นที่เกิด ถือกำเนิดชาวไทยทั่วทั้งผองแม้นว่าเราท่าน จะอยู่ณสถานที่แห่งใดในแหลมทอง เราทุกคนนั้นคือพี่น้องร่วมวงเผ่าพงไทย นี่แหละฮะ
ครับ
สถานที่แห่งนี้ก็คือถิ่นวีรชนคนแสวงหา
ครับ
ครับ
ด้วยตระหนักถึงความศรัทธา เกียรติรือเรื่อง
ครับ
อนุสาวรีย์ปู่โชติแท่น อินเมือง
ครับ
ได้สืบเนื่องประวัติศาสตร์ของชาติไทย ครับ
ครับ
สุดยอดครับอาจารย์ก้องครับขอมีสักหนึ่ง
ครับ
ข้อคิดหนึ่งบทกลอน
ครับ สถานที่แห่งนี้ คือสีบัวทอง อันเลิศล่าจำต้อง จดจำไว้วีรชน ผู้กล้าเสียสละเพื่อของไทยปูเมือง ปูอิน ปูโชติปูแท่นแล้วไซ ชาติไทยต้องการความสามัคคี
ดีครับดีมากครับ
สุดยอดครับ
นี่แหละครับชาติไทยต้องการความสามัคคีเพราะ
ใช่
ความสามัคคี ที่ไหนคือพลัง
คือพลัง ครับ
นะฮะ
แล้วผมจะฝากไว้สักหนึ่งบทก่อนวีรชน ชาวไทยใจกล้าแกร่ง บุกทะลวงฟันแทง พิฆาตศัตรูเราชาวไทยจงเชิดชู วีรชนผู้กอบกู้แผ่นดินไทย ครับ
ครับ
ก็ลาท่านผู้ชมกันไป
ครับ
นะครับ
วันนี้ขอให้ทุกท่านครับมีแต่ความสุขความเจริญโชคดีนะฮะ
มีชัย
ติดตามกันด้วยเนาะ
ครับ
ติดตามพวกเรากันได้ที่
ข่าวอินไทยนะครับใน
ครับ
Facebook โทรศัพท์ทุกท่านมีนะฮะแล้วก็ในช่องทาง YouTube ครับข่าวอินไทเช่นเดียวกัน
ครับ
และฝากกันไว้
แล้วก็
ท่านผู้ชมท่านใดที่มีแบบว่าสถานที่แนะนำในเขตจังหวัดอ่างทองหรือละแวกใกล้เคียงหรือที่ไหนก็ได้
ครับ
โอ้เกือบลืมไปเรื่องนี้สำคัญเลยคอมเมนต์
เพราะว่าบางที่เราไม่รู้จริงๆในอ่างทองอ่ะ
โทรมาก็ได้หรือว่าคอมเมนต์ใต้ข้อความมาก็ได้
ครับ โบสถ์เก่าสถานที่โบราณเก่าวีรชนเก่าๆหรือสิ่งอะไรที่มันน่าสนใจเก่าๆในเขตจังหวัดอ่างทองหรือใน
ครับ ครับ
ละแวกข้างเคียงเราจะไปหมดอ่ะ
ครับ
ครับ
อยากจะให้เราไปทอล์กที่ไหนเรื่องอะไร
ใช่ อยากรู้เรื่องอะไรเราจะทอล์กให้
นะครับคอมเมนต์ใต้ข้อความมาแล้วก็
ครับ
หรือว่าจะ inbox นะครับ
ใช่ครับ
ส่งข้อมูลให้กับ
แชร์กันมาครับแชร์กันมาเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ไปโอเค
ครับ
วันนี้โชคดีสวัสดีคร
สวัสดีคร
ครั
บ
ับ
ับ